สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาอ่านคำบัญชีพื้นฐานป สอง กันนะคะนักเรียนอ่ามาเริ่มกันเลย
ยักษ์ ยักษ์ ละหมาด ละหมาด สวัสดี สวัสดี สหกรณ์ สหกรณ์ สัญญา สัญญา สัตว์ สัตว์ หนัก หนัก หนัง หนัง มัน มัน หลัง หลัง หลับ หลับ หวัง หวัง หวัด หวัด กล้า กล้า ก้าง ก้าง ขาน ขาน ค่า ค่า ค้าง ค้าง คางคก คางคก คาด คาด